นำไก่ไปชุบแป้ง กรอบมะ สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ChewithD Kitchen วันนี้เราจะมาทำไก่ทอดนะครับ ดูซิว่าออกมาเหมือนที่ซื้อกินที่ KFC หรือเปล่าอ่ะเรามาแนะนำวัตถุดิบกันมีอะไรอันนี้อะไรคะ
ไก่
ไก่นะครับ เราใช้ไก่ส่วนน่องและสะโพกนะครับ มีอะไรอีกไหน แนะนำให้เพื่อนชมดูซิอันนี้อะไร อันนี้อะไรคะน้ำมันใช่ไหม
น้ำมัน
นี่อันนี้โยเกิร์ตนะครับ
เกลือ
โยเกิร์ตเนี่ยจะทำให้ไก่นุ่ม อันนี้เป็นซอสปรุงรสต่อไปอันนี้อะไรเนี่ย
เกลือ
เกลือ
เพื่อ
ผงปรุงรส
ผงปรุงรส
อันนี้ item พิเศษของเราคือผงกระเทียมจะให้ความหอมนะครับมา
ผงกระเทียม
พร้อมหมักยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วลุยกันเลยอ่ะไอรินคอยใส่ให้เชฟนะ เอาเกลือใส่ก่อนอ่ะเอาเกลือใส่
ใส่ไหนอ่ะ
ลงไปในไก่เลยค่ะ เกลือใส่ลงไปชุบ ต่อด้วยอ่ะผงกระเทียมใส่อ่ะ อ่ะ อุ้ย โอ้โออ่ะเดี๋ยวค่อยใส่แล้วใส่เครื่องปรุงก่อนยังไม่เปื้อน อ่ะต่อไปใส่ เยอะ
อะไร
พอก่อนนะคะ เดี๋ยวเค็มค่ะ ใส่ผงปรุงรสไก่นะครับ ลงไปนี่ก็จะมีรสชาติแล้วก็มีกลิ่นหอมนะครับ อ้าวใส่ซอสถั่วเหลืองให้หน่อยผสมลับของเราคือโยเกิร์ต ลงไปเลย โอเคแค่นี้ก่อน
ขยับไหมหรอ
โอเคต่อไปขยำเลยโอ้เรามีถุงมือแล้วก็ไม่เปื้อนแล้ว เขาเลย นวดให้ไก่ให้เข้าเนื้อเลยเอาโอเค เราหมักไว้ก่อนเนาะอย่างน้อยประมาณครึ่งชั่วโมง ยิ่งหมักไว้ค้างคืนยิ่งดีนะครับผม หมักก็เก็บไว้ในตู้เย็นก่อนก็ได้โอเควัดไข้ดิวัดไข้ นี่เรามีอุปกรณ์พิเศษนะครับไว้วัดอุณหภูมิน้ำมันนะครับ ต่อไปเราหมักไก่ไว้แล้ว ในตู้เย็นของเรา1ชั่วโมงนะครับ เราต้องมาเตรียมก่อน เราจะมีที่เราเตรียมไว้คืออะไรคะนี่คืออะไร มีแป้งนะครับ เป็นแป้งทอดกรอบนะครับ แบบสำเร็จรูปเลยก็ได้ครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ แล้วอันนี้เรามีน้ำไว้นะครับ เราจะชุบ นำไก่ไปชุบแป้งแห้งก่อน แล้วก็ชุบน้ำแล้วชุบแป้งแล้วก็ลงทอดนะครับ เพราะฉะนั้น ตั้งน้ำมันรอไว้ก่อนก็ได้ น้ำมันใช้เยอะหน่อยนะครับนี่ เดี๋ยวรอน้ำมันร้อนนะครับ เราก็จะมาชุบกัน ไฟประมาณปานกลางนะครับ อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ160ใส่ลงมาในแป้ง ใส่เบาลูกใส่เบา วัดน้ำมันให้หน่อย
ไอรินมัน
ยิงน้ำมันระวังร้อนนะลูก โอ้น้ำมันตอนนี้110องศานะครับ รอแป๊บนึงให้เป็นไฟกลางๆก่อนอันนี้ลองเดี๋ยวเชฟจะสอนวิธีเทสน้ำมันเนาะสมมติถ้าบ้านไหนไม่มี ลองหยิบแป้งแห้งขึ้นมานิดนึงนะครับ โยนลงไป อุ้ยนี่นิ่งอยู่แปลว่าน้ำมันยังใช้ไม่ได้ที่นะครับผมขั้นตอนแรกนะครับคลุกไก่กับแป้งแห้งทุกซอกทุกมุมเลยจะได้มีแป้งเกาะๆไอรินไม่เอามือลงไปเหรอ ไม่ทำไมอ่ะ
กลัวเล็บ
กลัวเลอะ ไอรินยิงน้ำมันให้เชฟดูซิได้เท่าไหร่ละ ระวังร้อนลูกระวังร้อน น้ำมันเราใกล้ได้แล้วโอเคมาดูนะครับโอเคท่านผู้ชมอันนี้สำคัญแล้วนะครับอ่ะเคาะแป้งออกก่อนนะครับพักไว้ก่อน โอเคเราเคาะให้แป้ง นี่นะครับให้แป้งออกบางๆนะครับเขย่าเขย่าอย่างนี้ก็ได้นะครับ
ขอว่าใช่
เท่าไหร่ลูกวัดไข้นี่วัดไข้ไก่ ไก่วัดไข้ได้ป่ะลูกโอเคนี่นะครับก็จะเป็นแป้งติดลักษณะบางๆนี้ก่อนนะครับชั้นแรกนะครับโอเคขั้นต่อไป ขั้นที่2นะครับ
อาทิตย์
อันนี้จะยากแล้วนะครับ
จะยากเลย
อ่ะส่งมาให้เชฟหน่อย ขั้นต่อไปนะครับ ชุบแป้งขั้นที่2เราเอาแป้งเอาไก่ที่เราได้นะครับ
อากาศที่จะได้นะคะ
ลงไปชุบน้ำก่อนนะครับแบบนี้
ลงไปชุบน้ำนะคะ
แล้วขึ้นมาเลย
ปุ๊บเอาขึ้นมาเลย
อ่ะเสด็จน้ำก่อน แล้วก็ <laughs> ยิ่งเลอะยิ่งเยอะประสบการณ์นะครับอ่ะลงไปในแป้งแห้ง
ดึงมา
อ่ะวางอันนี้พอชุบน้ำแล้วเอาแป้งปะครั้งที่2นะครับจะออกเป็นลักษณะนี้นะครับแล้วเราเคาะออกนิดนึงให้แป้งเกาะติดทุกอนูนะครับอย่างนี้หนาๆนิดนึงอย่างนี้ แล้วเราก็นำไก่ของเราลงไปทอดเฮ้ยเช็คน้ำมันอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวดูน้ำมันนะ นี่น้ำมันน่าจะได้แล้ว โอ้ฟูอย่างนี้แปลว่าใช้ได้แล้ว โอเคน้ำมันได้แล้วลงไปเลย
เดี๋ยวเราเอ็นี่ก่อน
ชุบน้ำก่อนนะครับ ปึ๊บขึ้นมาอย่างนี้นะครับเสด็จน้ำนิดนึง โอเค น้ำมันนี่อันตรายกว่าไฟนะครับเพราะว่ามันสามารถระเบิดได้เดี๋ยวให้น้องไอรีน ไปหลบก่อนเนาะเดี๋ยวเชฟจะเป็นคนทอดให้ตรงนี้ โอเคเอาแค่พอสีเหลืองทองพอนะครับไม่ต้องสีถึงกับน้ำตาลนะครับเดี๋ยวพอขึ้นมาเขาจะสุกต่ออีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวมันจะสุกเกินไปนะครับนี่ โอเคเสด็จน้ำมันเสร็จปุ๊บ เราก็เอามาวางนะครับ
เอ้ย เอ้ยเอ้ย
โอ้โหมาดูผลงานกันดีกว่าไอรีนดูดิแป้งกรอบสีสวยเหมือนที่ KFC เลยอ่ะ เราชิมกันเลยไหม อุ้ยกรอบมากเลยอ่ะ อร่อยไหมคะ ไอรีนชิมแล้วรอไม่รอให้หายร้อนก่อนรอ เชฟชิมบ้างดิ ตรงที่มีเนื้อด้วยนุ่มๆขาวๆนะ
ไอ้กินเผ็ดได้
มันกินเผ็ดได้หรอคะ
กินแล้ว
อร่อยอ่ะ กินแล้ว กรอบมะ หลังจากที่ชิมนะครับ ก็ไก่รสชาติอร่อยหอม แล้วก็นุ่มจากการที่เราหมักโยเกิร์ตนะครับ ส่วนแป้งข้างนอกก็กรอบเหมือนที่ KFC เลยมีเทคนิคง่ายๆ คือเอาไปชุบน้ำอย่างนี้เองนะครับ แล้วก็ลงไปทอดในน้ำไฟน้ำมันที่อุณหภูมิพอดีพอดีเนาะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวรอพบกันใหม่กับ EP หน้ามาดูกันว่าเราจะไปทำอะไรไปรีวิวที่ไหนหรือทำเมนูอะไรนะครับ ติดตามได้เลยนะครับที่ ChewithD Kitchen นะครับ สวัสดีครับ